ครับผมวันนี้ก็มาซอยวรรณโณทัยนะครับไปซอยวรรณโณทัยเจอน้องดาวนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อยูทูบเบอร์ช่องอะไรนะครับ เนี่ย
อีสานตามฝันยายดาวจ้า
อีสานตามฝันนะครับ
ฝากติดตามในอยเด้อค่ะพี่น้อง อยากทานไว้ไว้จ้า นี่นี่ยายดาวก็เปิดร้านขาย แกงเห็ดหม้อละสี่สิบบาทนะคะหม้อบอกไงนึงเด้อพี่น้องก็สิมีแจว
เออ หมอละสี่สิบ อ๋อ
แจวปลาทูป่นปลาทูจ้าผักลวก
อันนี้ อ๋อ อันนี้ป่นปลาทูนะครับ
ผักลวกนี่ก็อย่างละห้าบาทเด้อจ้าอย่างละห้าบาท
อืมอ๋อครับผม
อันนี้ก็ห้าบาท
อืม
อันนี้ก็ แกงอ่อมจ้า
ไข่ เออ
อ่อมเครื่องในไก่เนาะ
เอออัน
โอ้ยติดเต้น
บ่แม่นอันอันเห็ดมันมีอหย่างแหน่ก็เห็ดก็ได้
เห็ดนี่ก็มีเห็ดหูหนูจ้าไอ้
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
เห็ดกระตั้นนี่บ่
เห็ดเห็ดโคนญี่ปุ่น
เห็ดโคนญี่ปุ่นเห็ดเข็มทองเป็นบ่
เห็ดเข็มทองจ้ะอันนี้ อันนี้จะเขาเจ้าเอิ้นเห็ดอีหยังตรงนี้
อ๋อเห็ดอัน
เนี่ย
อันนั้นอีหยังดอกก็ลืมซื้อ
อันนี้งี้งี้งี้นะมัน
เว้ยว่าอย่างงี้
อันนี้งี้งี้
<laughs> อันนี้ก็เป็น
มัน
อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ว่าขายดีนะครับ
จ้ะ เป็น
เพิ่นยังอ่ะ
อาชีพที่แบบว่าถูกถูกถูกเลิกจ้างงานแบบโดยกระทันหันจ้ะ
โอ
ตก้งานออกมาก็ มาเปิดอาชีพนี่
เออ
ชั่วคราวแบบ หรือจะถาวรนี่ก็ยังบ่รู้จักนะจ๊ะผ่านกิจการไปได้ดีก็จะไปเรื่อยๆจ้า
เออ ปกติปกติขายแต่แต่จักโมงนี่ครับ
จ้ะ ปกติก็ขายตั้งแต่สี่โมงจนถึงสี่ทุ่ม
ไอ้ ไอ้เว่าถึงแกงเห็ดเนี่ยเขาก็ขายกันหลายเนาะแต่จะเป็นเป็นอีกอีกอีกอาชีพหนึ่งที่ว่าขายขายดีนะเพราะว่าเออมันเป็นมันเป็นเอ่อกินง่ายนะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
กินง่ายอันนี้ดัดแปลงแบบใส่ใบยะนางใบอหยังแบบบ่หรือว่าจังได
ใส่ใบยะนางจ้ะอันนี้คือน้ำยะนางที่ห้องเคยปั้นมาเลยจ้ะ
อืม อ๋อครับผม
ปั้นมาแล้วกรองเอาน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับ หมอละสี่สิบมื้อนี้มื้อนี้ผมสั่งไปเดี๋ยว
จ้ะ
ลงมือยังนี่ ยังบ่ทันลงมือเลยแม่นบ่
สิจะเริ่มมื้อแล้วดิเทน้ำยะนางใส่หม้อแล้วจ้าเผ็ดบ่อ้าย
เออ ใส่ เอออันนี้ขั้นตอนเนาะ บ่บ่เอาเผ็ดปานใด
ไอ้บ่เผ็ดเนาะเดี๋ยว
บ่ เออเอาซ้ำ
ไอ้พดแล้วบ่กินเผ็ดแล้วเดี๋ยวเฮียหัวเราเสียออกกันพี่น้อง
บ่ <laughs> ลิ้นลิ้นอ้ายบางลิ้นอ้ายบาง
อ่าก็สิมีเครื่องปรุงก็สิมีรสดี
<laughs> แซ่บ อืมรสดีอันใส่เข้าไปหลายๆรสผงชูรสอันเนี้ยมันนัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะพี่น้อง
คือเขาว่าได้บ่
จ้าคือเขาว่า อ่าก็สิใส่พร้อมกันก็สิมีบักอื้อ
โอ้ โอ้บักอื้อ
บักอื้อแล้วก็
โอ้ยอย่าว่าอันฟักทองซะเป็นหยัง
เอาฟักทองค่ะขอโทษ
อืมบักอื้อกับแม่นก็ได้
แล้วก็ข้าวโพด
น้องดาวอยู่จังหวัดใดก่อนครับ
โคราชค่ะสาวโคราชอำเภอบัวใหญ่นะคะ
คน อ๋อ อ๋อโคราชเหรอโอ้
จ้าโคราชจ้า
อ๋อสาวโคราชอำเภอบัวใหญ่
นี่ ตั้งเตาเลยพี่น้องจ้า
เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
ให้เป็นสยางจ้ะ จะปนาจะถึงเลิกยากเนาะ
<laughs> ปกติเฮ็ดอยู่ไสนี่
ปกติเฮ็ดอยู่
อันนี้ก็เป็นสามีโอ้ย
นะ
ลืมไปทางโสดโสด <laughs> บ่แม่นสามีผู้ซอยผู้ซอย อัน
ผู้ซอยโอ้ยบอกมันถึงนะแม่
เออ บ่บ่อยู่ไสก็เฮ็ดอยู่ไสก็ที่แรก
ที่แรกเฮ็ดอยู่เอ่อสุขุมวิทยี่หก
อ
เป็นมีมอนืจ้าเป็นแม่บ้านจ้า
ม อ๋อ
เป็นแม่บ้าน
บัดนี้ดูมันหลายเขาเลยเลิกจ้างบ่
มันหลายเขามันใส่เขาเลยเลิกจ้า
<laughs> บ่แม่นดอกมันช่วงนี้หม้องใดเขาก็เลิกจ้างนั่นน่ะอันนี้ก็เป็นอีหยังนั่นเห็ดเข็มทองบ่
แม่ เห็ดเข็มทองจ้า
ครับผมแล้วก็มีเห็ดหูหนูนะครับ
ใส่เห็ดหูหนูน้ำจ้า
เห็ดเห็ดหูหนูแล้วก็เออ
เห็ดโคนญี่ปุ่น
เออเขาเอิ้นเห็ดโคนญี่ปุ่นนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
อ่าเห็ดโคน
ครับผม
น้ำตาลบ่
อืม จากมันเห็ดอิหยังดอกอันนี้แหละครับก็คือว่าเห็ด
จ้าใส่ไปโรดนั่นจ้ะเนาะ
ว่าง่ายๆว่าเห็ดสามอย่างนะครับเห็ดสามอย่างนะครับแกงเห็ดนะครับ
เห็ดสามอย่างจ้ะสามอย่างสี่อย่าง
สี่สิบบาทนะครับผมก็
สี่สิบบาท
เอ่อมีชะอมนะครับแล้วก็มีใบแมงลักนะครับ ก็ว่าง่ายๆก็คือคล้ายๆที่เขาเห็ด เขาเห็ดขายทั่วๆไปนะครับแต่ว่า อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ว่ารองรับกัน ผมมีงานทำ ก็ก็ก็จะดีก็อยู่ซื่อๆได้เนาะเลิกเลิกจากโมงประมาณ
สี่ทุ่มจ้ะ
หรือว่าเอาจนเบิดจนเกลี้ยงบ่
มันก็บ่เบิดบ่เกี่ยงฮอดเวลาคือเกีย เพราะว่าคนก็จะเริ่มเลิกงานมามันก็ช่วงประมาณสามสี่ทุ่มนี่คนก็เริ่มหน่อยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ก็
อ๋อ
จะหน่อยลงก็
อันนี้อันนี้ซอยนี่มันอยู่ตรงข้ามกับเอ่อช่องสามนะครับช่องสาม
ช่องสามค่ะช่องสาม
คือว่าเลี้ยวกลับรถ กลับรถมาปุ๊บเห็นเลยครับ
จ้ะ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยว
ติดมานีนนเนาะค่ะเนาะ
ขอเปิดนิดนึงนะครับ
เปิดได้ค่ะเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อเออกาว่าเห็ดมันยุบยุบจังหน่อยก็จัง เอาลงนะครับ
พริกแกงแกงเห็ดนี่ใส่ใส่มาม่าได้ปะวะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ใส่ตะไคร้มาแล้ว
มันจะมันจะมันจะบ่มันจะไม่เสียรถ
มันถือว่าไปคนละทางเหรอคะ
ไม่ใช่คือใส่เส้นมาม่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็สิได้
มันก็จะเป็นต้มยำใบนู่นหรือเปล่า
ไม่ใส่เครื่องเนี่ย
ไม่รู้สิ ไม่เคยทำ
บอก็เอามาม่าต้มใส่มันก็สิได้อยู่หั่นล่ะ
แล้วแต่ที่ดัดแปลงกินว่า
อันนี้อันนี้จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นเหมือนแกงเปอะ เขาดัดแปลงมาจากแกงเปอะก็คือแกงหน่อไม้
เมนจ้ะจะเป็นลักษณะนั่นนะจ้ะ
แกงหน่อไม้แล้วก็ อันนี้ก็เขาก็เลยดัดแปลงมาเป็นแกงเห็ดนะครับผม
จ้ะ
ครับผมอันนี้ผมก็สั่งไปแล้วครับสี่สิบบาทเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยอันนี้แหละครับใส่ ใส่ปลาร้านะครับใส่ปลาร้าลงไป โอ้ยนี่แหละแนวมันแสบ
อุ้ยสุดยอดแล้วจ้ะ
มาไก่ได้นี่มาตั้งแต่ถนนตกคนได้นี่ ไปเบิ่งเอา
ลงทุนมาถ่ายคลิปแล้วจ้ะ
ลงทุนมาโดยตรงเลย
ขอบคุณนายพจน์หลายๆเด้อที่ขึ้นฮอดดาวที่ขึ้นฮอดน้องนุ่งเนาะ เคยนัดหมายกันว่าสิไปพ้อกันแล้วไปเฮ็ดคลิปอีหยังอีหยังกันก็บ่ได้ไปจ้าเทียย้อนว่าเวลามันบ่ตรงกันจ้า
เมียนครับ อันนี้เดี๋ยวไปอีกลงอีกช่องหนึ่งเพราะว่าช่องช่องหลักอ่ะมันเป็นช่องเครื่องเสียง
จ้ะ
เดี๋ยวมันไปลงอีกช่องหนึ่งแล้วกัน
บอกว่าเป็นจะแซ่บเพราะว่าคุณน่ะ
อืม
กี่บาทวะเนี่ยอันเนี้ย
ไปอ่ะยี่สิบ คุณฝากขายยี่สิบ
แล้วตัวมันไปไหน